ไม่โรโบกันที่ตกมากๆแต่กูลำบาก ฮันเล็กวัดคนนู้จ้องซ้ำข่าวจ้องซ้ำข่าวเออแม่มจริงกูจับตกแล้วจ้องซ้ำข่าวมัน ฮันเออก่อนที่ว่าโบใกล้เบยมันกูรบกับเมีย รบกับเมียเออ รบกับเมียตึงคุยก้าวไปจัดเมีย แต่ว่าเมียมันตื้อโตอยู่ในมือถ้ามันไม่ตื้อโตตกอ๋อมึงก้าวไปจัดเมียเออตึงเมียด่าเมียว่าเพื่อเมียว่าถ้าแน่จริงเดินมาสักสองสามก้าวกันที่ เนี่ยใช่มึงไม่เดินก็ไปก้าวไปได้ตื้อโตอยู่ ถ้าไม่ตื้อโตจ้องจำก้าวเหม็นแป๊กๆอันเออ จัดต่อกันวันนี้ก็ไม่ตกแล้ว วันนี้เออออกไอ้ร้อยจ้ำเป็ดเจ็ดอ๋อ กูควันว่านายห้างกอยป่าจ้ำเป็ดหมายเจ็ดบอก กูเจอจ้ำเป็ดรกเฉยแม่เต้ามาก็ไปจะบอกนะอ๋อ อันนี้จริงแต่แม่เต้าไม่ก็จ้ำเป็ดเจ็ดแม่เต้าก็ไปบอกเออป้าไปนั่งปอกบนรุ่นติดเจียเหลี่ยมนี่ควักแล่ตอนหนึ่งดิบไอ้ร้อยอย่างเนี้ยล่ำเออ เห็นว่าจ้ำเป็ดอย่างกันราคามันจ้ำเป็ดติดแบบ กูบอกหรือว่าเจ๊ที่มาล่ะ บายใจ สื่อมือก็ไม่ตกไม่ตกแหละนั่งให้ไกลเกลียดคืนนี้นั่งนองเดียว เฮ้พี่น้องที่จะตู้รับนั่งพี่เรานั่งกันติดช่วงนี้เออตันบางทีตู้ไปไม่สะดวกช่วงเช้าไหนนั่งนอนคุณเปิดเครื่องวันกินใครจะตู้ไม่ติดต่อไปก็ต้องอีเมลไปกันสุดเราก็อีเมลโอ้ตันสมัยเออเวอร์ไวเว็บน้องเดียว ดอทคอม ใช้ไม่ ดอทคอมคอมไม่เห็นเลยครัมเอาตัน ครัมเอาเออ ลำบากกันอะไรไม่เห็นอันนี้ เออนี่พี่นุ่มจากคีรีรัตน์เจอกากแปรมาให้ขอบคุณพี่นุ่มคีรีรัตน์นุ่มป่าเจ้าพี่เล็กมากันร่วมแม่เย้าแม่ไรลุมดแควนแควนแน่นน่าเจอ ร้อยให้กำลังใจกับน้องเดียวกันคืนนี้โอ้มามากมากันมาก็คุณไปอย่างรุ่งกับทุกคนทุกท่านนายอังกอยกับภูมิใจภูมิใจอ่าด้วยคืนนี้พี่น้องมามาก นี่ตานี่แม่แม่ตามว่ามีโอกาสที่เปลี่ยนได้มากๆนู่นแต่ว่าเราเปลี่ยนเอาลูกตาอื่น ไอ้นี่ก็ได้เมื่อเนี่ยแต่ว่าก็ไม่แล้วแต่กูไม่รู้ ก็ไม่อยู่ตรงนู้นเคยให้กันตีเนื้อกลองนุ่งแกเป็นอมาปัด คนที่แต่งเพลงรักน้องตรงรำมันแกว่าไวก็ไม่ใจได้เห็นเลยแกนอนอยู่แต่ในรุ่นให้กูสักครั้งตึงที่กันดิดนี่ก็ปีเล็กปีเล็กให้ปีเล็กปักพวกปะเจ้าเออปักพวกให้ครั้งหนึ่งกันแกว่าแกรัก ให้มึงสักครั้งเออได้มาแล้วครั้งนึงแต่ใจมันป่าไปนั่นแล้วก็ไว้ไม่แล้วให้ร้อยเกือกนะนะ เกือกเปลือ ปีเล็กให้จริงปีเล็กให้จริงแต่ใจไม่ใจกูไม่รู้ป้า ใจถ้ากลัวไอ้บอดเรงว่านี้ กูใจไปแล้วไม่ได้เห็นเลยหรือมัวแต่นี่เห็นอยู่มังไม้ก็ไม่เห็น ทีแรกตอนนี้ก็บอดจะนิดอยู่แล้วโตก็จะนมก็ไปแล้ว นั่นเออมึงว่านายนั่งนี่ตะกุบเลยเห็นแล้วจริงไม่ใช่เคยสู้ข้าวแก่บุลูกกูเราไปไตบุลูกกูไม่สู้ข้าวแก่เออกล้องมันจักว่าคุยตามมัน กล้องไม่เคยเห็นไรมาตั้งชีวิตพอเห็นวัวไอ้รอบดี บุนี่ว่าลูกแมวแม่มข้าไปกอดวัวแตงตายคนเรากู อันเออลำบากเลยไม่เห็นนี่ลำบากอีไตเฮ้เพราะฉะนั้นด้วยความรักของพี่น้องสวรรค์เขา เออลิขิตให้ผมมาเป็นคนที่เลไม่เห็น เพื่อล้างบาปแต่ว่าด้วยความลึกๆสวรรค์ได้ให้พ้นผมได้เล่นนั่งพี่น้องเล่เออกระบายใจเราคิดว่าคนเรามีผมด้อยแต่ละจริงไม่เหมือนกัน นะบายใจอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดได้มากเลยปลาปลาปลา ปลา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  ค่อยเรื่องไอ้ดิกค่อยก็ไอ้ดิกมาน้อยมารู้ มาตาดิกมา มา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 ดูมาแต่น้อย เพื่อนไอ้ตีนี่นี่เป็น ซอยอันจริงมันโอบอ๋อเนื้ออยู่เออ มาน้อยดิกปลาปลาปลงปลง แต่ได้ก็ปลาปลงปลง ไอ้ได้จึงปลาปลงปลงปลาหลูกปูงอ๋อ ปลาปลาปลาปลงปลง รอยของเขาได้ได้มั้งปลาลูกปงปลายปลี ได้ได้ก็ปลายปลี ปลายปลีปลายปลายปลงปลัง ให้ได้จริงได้วีกับไม้ก็ลังอ๋อ ไอ้ดิกคือนกอีไต นี่เปื่อนมึงไงเปื่อนกูนะนายดูมันก็โยกไปไปเรื่องกันมึงว่าลูกเมียไม่ใจมีไอ้ดิกนี่เออไม่ลูกไม่เมียอยู่บายจริง ไอ้ดิกใจไม่อาเมียพี่พลาน ขี้กรานหน้าเมียปลาปลา กูจ้าใกล้ตายเนี่ยดิก แต่ว่าดิกตึงใกล้ตายกับปากกันดีว่า ดีว่าเคยเออแต่ได้แล้วอันหัวยาวว่าใกล้กู